ใครเห็นคลิปนี้นะครับใครเห็นไลฟ์สดนี้นะครับรบกวนนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษมากๆนะครับ special มากๆนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับ เป็นการหมุนหมุนหมุนนะครับแบบใหม่นะครับแบบใหม่นะครับที่ไม่เคยหมุนแบบนี้มาก่อนนะครับเราให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับครั้งที่ผ่านมานะก็หมุนได้ 09 นะครับก็ ออก 06 นะครับหลายคนก็คว้าโชคได้นะครับและครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่เราจะมาหมุนแบบใหม่แล้วก็คือหมุนไปเลยครับ3ลูกนะครับหมุนไปเลยครับ3ลูกซึ่ง ทุกครั้งนะครับเราหมุนแค่2ลูกที่จะหมุนทั้งหมด3ลูกนะครับ3ลูกนั้นอาจจะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็ได้นะครับ ให้เตรียมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผม แล้วเราก็ ถวายขนมน้องเพชรก้าเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพวงมาลัยนะครับมาไหว้น้องนะครับแล้วก็ ทอฝันนะครับก็เขาเรียกว่า ถือศีลนะครับ นะครับแล้วก็ ตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะ หมุนนะครับถือศีลวันนี้ทานมังสวิรัตินะครับทานมังสวิรัตินะครับเพื่อจะ ให้ตัวเอง เป็น ภาชนะที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะแบ่งปันโชคลาภให้กับทุกคนให้กับลูกเพจนะครับที่ ติดตามกันอยู่นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดแชร์ให้กันด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
มาแล้วครับ
สวยไหมนัด5 โมงมา6 โมงไม่ต้องถามว่าทำอะไรนะคะ แต่งหน้าอยากให้สวยคนดูกี่คนแล้ว
300
โอ้ย300ถ้าไม่1,000ไม่หมุนนะคะ อุตส่าห์นัดมาแล้วก็มาเลทแล้วก็ยังไม่เข้ามากันเอามาดูปิงปองกัน นี่จับไปตรงนี้นะคะ ปิงปองน้องนี่จะใช้30ลูกก็คือมี0ถึง9นะคะ0ถึง9ทั้งหมด3ชุดนะคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาดูเองนะ เนี่ยนะคะจะมี0 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี3ชุดเท่ากับว่าหมุนออกมาเราก็ไม่ใส่เข้าไปหมุนกลับมาแล้วก็หมุนต่อเลย3ลูกนะใครกดไลค์กดแชร์ขอให้3ตัวแตกนะคะ มั่นใจในน้องนะพิมพ์ งวดที่125ใช่ไหมคะไม่ต้องไม่เป็นไรพิมพ์ รวย999นะรวย999นะคะมั่นใจในน้องว่าน้องจะให้3ตัวแตกได้พิมพ์รวย999มาเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราจะเป็นครั้งแรกที่หมุน3ครั้งนะคะครั้งที่แล้วน้องให้06 09ออก06 606เลยนะคะ ครั้งนี้เรามาหมุน3ตัวแตกอากงไฉชิงเอียะกับองค์เง็กซินฮ่องเต้ให้ CMC 3ตัวได้น้องเพชรก้าก็ให้ปิงปอง3ตัวได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูเลขงวดแล้วทอฝันไม่เอาเลขงวดให้ดูและทอฝัน บอกกับน้องว่าพี่จะไม่ใช้เลขงวดแล้วจะไม่ดูลูกงวดนั้นงวดนี้ถ้าเกิดน้องให้แม่นก็แม่นถ้าไม่แม่นก็ไม่ต้องแม่นแต่อาจจะต้องมีตัวแผงอยู่บ้างเนาะขนาด CMC อากงยังต้องแผงเลยนะคะ1เป็น7 6เป็น9ยังต้องแผงนะ0เป็น4ยังต้องแผงนะขนาด CMC ขององค์เง็กซินฮ่องเต้กับอากงไฉชิงเอียยังต้องแผงเลยเลขน้องเพชรก้าอาจจะต้องแผงเหมือนกันนะคะแต่คราวนี้มัน3ตัวแล้วไม่รู้จะแผงตัวไหนก็แล้วแต่ดวงไปเล่นเอาเองทางที่ดีน้องเพชรก้าให้ออกตรงๆเลยนะลูกนะ หมุนอ่ะมันมีเศษซากของ แป๊บนึงนะ รายการสดปกติไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะปกติจะแบบอัดเทปไว้นะคะอันนี้สดแป๊บนึงนะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะเป็นครั้งแรกในรอบ5 ปีที่จะหมุน3ลูกนะวันนี้ไลฟ์สดตัดไม่ได้ด้วยสัญญาณยังดีอยู่ใช่ไหม คนเข้ามาเท่าไหร่ละ
700
700จะพันคนละนะคะกดไลค์กดแชร์ไปให้เป็นพันนะคะกดไลค์กดแชร์ไป พิมพ์รวย999รวย999วันนี้เราจะ3ตัวแตกหรือไม่ก็รวย3ตัวแตกรวย3ตัวแตกนะพิมพ์รวย3ตัวแตก มาเพชรก้าครั้งแรกเลย ลูกแรกก่อนนะลูกนะ16 กันยาออกเลขอะไร ขอลูกแรกก่อนนะลูกนะเพชรก้า ลูกแรกโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้3ตัวตรงๆเลยไม่ต้องกลับไม่ต้องแผงเลยนะลูกนะออกมาแม่นก็คือแม่นเลยนะไม่แม่นก็คือหนูไม่แม่นเลยนะลูกนะขอชื่อเสียงหนูกลับมานะลูกนะ ขอให้หนูดังๆเป็นกุมารที่นำโชคนำลาภคนได้ทั้งประเทศไทยเลยนะลูกนะช่วยเหลือคนจนนะ ถ้าหนูให้ยากคนจนก็ไม่ถูกหวยคนเขาก็ไม่มีเงินใช้นะลูกนะ เพชรก้าพี่ขอร้องหนูให้โชคให้ลาภคนทั้งประเทศไทยเลยนะลูกนะ3ตัวตรงๆเลยตัวแรกก่อนนะลูกนะมา ตัวแรกก่อนนะเพชรก้าขามาแล้วค่ะตัวแรก ยังไงจะให้ดูทีละตัวหรือยังไง ดูทีละตัวหรือว่าให้ดูพร้อมกัน
นะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับตัวแรกมาแล้วนะครับใครอยากเห็
ตัวแรกมาแล้ว
นตัวแรกขอหัวใจนะครับ
เราจะ3ตัวแตกไปด้วยกันพิมพ์3ตัวแตกค่ะรวย3ตัวแตก
นะครับ เกือบพันคนแล้วครับเกือบพันคนแล้วนะครับลูกแรกมาแล้วนะครับลูกแรกมาแล้วนะครับแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะหมุน3ลูกเลยนะครับหมุน3ลูกเลยนั่นแสดงว่าเราให้ทั้งหมด3เลขด้วยกันนะครับเราให้ไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สวัสดี900ท่านนะครับสวัสดี900ท่านนะครับ เราจะหมุนทั้งหมด3ลูกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มา ลูกแรกนะครับลูกแรกนะครับก็คือเลข ลูกแรกก็คือเลข นะครับลูกแรกก็คือเลข เลขนี้ครับ ลูกแรกก็คือเลขนี้ครับ ลูกที่หนึ่งครับคือเลขนี้นะครับ ลูกที่หนึ่งคือเลขนี้นะครับ เห็นเป็นเลขอะไรครับนะครับเห็นเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ สวัสดีเกือบ 1,000 ท่านนะครับสวัสดีเกือบ 1,000 ท่านแล้วนะครับ
ไหน
ใครเข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
โอเค
กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับนี่คือลูกแรกนะครับเราให้แนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ
มา รวย3ตัวแตกไปด้วยกันค่ะตัวที่2สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครั้งนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะสังเกตดูลูกปิงปองตรงนี้นะคะเราจะมีทั้งหมด3ลูกปกติเราจะมี10ลูกคือ0ถึง9ใช่ไหมคราวนี้เราจะมี30ลูกคือ0ถึง9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9สวัสดีค่ะ 1,000 คนนะคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะมีทั้งหมด3ชุดนะคะถ้าเกิดว่ามี0ทั้งหมด3ตัว1ทั้งหมด3ตัวนะคะ2ทั้งหมด3ตัวไล่ไปจนถึง9ทั้งหมด3ตัวเท่ากับว่าเราจะมีปิงปองทั้งหมด0ถึง9ทั้งหมด3ชุดคือ30ลูกในนี้ลูกแรกเราหมุนออกมาแล้วนะคะคือ ตรงนี้ค่ะเพราะว่าทอฝันบอกว่าทอฝันคุยกับน้องเพชรก้าว่าทอฝันสงสารคนไม่มีทุนเล่นถ้าเกิดหนูให้ลอง ให้เป็นเลขงวดที่ต้องไปดูเลขงวดนู้นงวดนี้อ่ะมันจะมีงวดนั้นก็มีทั้งเลขปิงปองมีทั้งเลขบนล่างมีทั้งเลขเยอะแยะสารพัดทอฝันสงสารคนก็เลยคุยกับน้องใหม่ว่าน้องเป็นบริวารเพชรก้าเป็นบริวารพี่ทอฝันต้องเชื่อพี่ทอฝันเท่านั้นถ้าไม่เชื่อพี่ทอฝันไม่เลี้ยงเราต้องเด็ดขาดกับน้องเพชรก้าค่ะ นะวันนี้ก็เลยขอน้องเพชรก้า3ตัวตรงๆไม่ว่าน้องจะแบ่งล่างแบ่งบนหรือจะเป็น3ตัวแตกอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่หนูนะ แล้วแต่หนูนะคะแต่ว่าขอ3ตัวตรงๆนะให้คนงบน้อยเขาได้ถูกกันเยอะๆนะลูกนะเลขแรกออกมาแล้วคือเลข2ค่ะใครชื่นชอบวิธีนี้นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์3ตัวแตกรวย3ตัวแตกหรือเพชรก้า3ตัวแตกมาให้หน่อยค่ะ16กันยาจะได้ฉลองกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆนะต่อมาลูกที่2ค่ะ เพชรก้า ลูกแรกออกมาแล้วนะลูกนะ มาทำดีมากเลยลูกแรกออกมาเป็น2นะคะครั้งนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เราจะหมุน3ตัวกัน2จะมาคู่กับอะไรอีก2ตัวนะลูกนะ2อะไรลูก2อะไรลูก3ตัวแตกถอยมานะลูกนะ16กันยายน2567นะ หมุนหมุนหมุนให้เพชรก้านำโชคกันรวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกันให้มีแต่โชคดีถูกเลขหลายๆใบกับเพชรก้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย3ตัวแตกนะลูกนะ หนูโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหมุนออกมาแม่นๆนะลูก ให้พี่ทอฝันรวยให้พี่ได้รวยให้ลูกเพชรเพชรก้าเด็กชายนำโชครวยรวยเขาจะได้มาทำบุญกับเทวาลัยเราเยอะๆเยอะๆเป็นล้านเป็น10 ล้าน100 ล้านก็ไปเลยนะลูกนะเราจะได้มีวัดได้มีศาลเจ้าถวายทวยเทพก็เบื้องบนนะลูกนะ ตัวแรก2ตัวที่2อะไรลูกหมุน3ตัวนะ ออกมาเลยนะลูกนะมาออกมาเลย มา ลูกที่สองค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ลูกแรกอันนี้นะอันนี้นะอ่ะลูกที่สอง
ครับ อ่ะลูกแรกมาแล้ว
น้องชอบลงมาแบบว่าความเบอร์เนาะเหมือนอยากให้เราลุ้นอ่ะลูกแรกต่อมาลูกที่สองค่ะ
ครับสวัสดีทั้ง 1,300 ท่านนะครับ 1,300 ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
อุ้ย ครั้งแรกเลยในรอบที่มีคนดูเยอะเป็นพันเลย
ใช่ครับผม
เพราะครั้งที่แล้วน้องให้06ออก09ตรงๆเลยให้09ออก06นะตรงๆเลย06ออก606ตรงๆเลยงวดนี้ต้อง3ตัวแตก นะลูกนะ
ครับเอาละครับใครอยากเห็นลูกที่2นะครับขอหัวใจหน่อยครับใครอยากเห็นลูกที่2ขอหัวใจหน่อยนะครับลูกแรกนะครับคือลูกนี้นะครับได้เลข2นะครับได้เลข2นะครับลูกต่อไปนะครับสวัสดี 1,400 ท่านนะครับลูกต่อไปจะเป็นเลขอะไรนะครับซึ่งเราจะหมุนทั้งหมด3ลูกด้วยกันนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับที่หมุน3ลูกนะครับเพราะว่าเราบอกน้องแล้วนะครับว่าขอ3ลูกเลยนะครับเอาละ ลูกที่2นะครับพอผมเปิดมาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะหลายคนอาจจะชินว่าเราหมุน2ลูกนะครับหมุน ลูกที่2ถ้าเราเห็นลูกที่2แล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเราจะหมุนอีกลูกหนึ่งเป็นลูกที่3นะครับเป็นเลขที่3นะครับเอาละ ลูกที่2ก็คือเลข ลุ้นไปพร้อมๆกันนี่แหละครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็น นี่ครับลูก2คือเลขนี้นะครับเอาละครับ อันนี้คือลูกแรกนะครับได้2และลูกที่2ก็คือได้เลขนี้นะครับ ได้เลขนี้นะครับเอาละแล้วลูกที่3นะครับจะเป็นเลขอะไรอย่าเพิ่งออกนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดี 1,500 ท่านนะครับ
มันโดนใจมากเลยเนี่ย โดนใจทอฝันมากเลย8228แต่มันออก2882ไปอาจจะต้องกลับ2เป็น5นิดนึงนะคะเราไม่ต้องดูเลขงวดก็จริงนะคะทุกคนเพราะเราจะหมุน3ตัวไม่ต้องไปดูเลขงวดแต่อาจจะต้องเป็นเลขแผลงอย่างเช่น5เป็น2 2เป็น5 5885ชอบนะคะแต่เราจะหมุน3ตัวนะคะ8อาจจะคู่กับ2 8อาจจะคู่กับ5หรือ8อาจจะคู่กับอีกตัวหนึ่งก็ได้เนอะพี่เดนเนาะไม่รู้จะต้องมีเขียนสรุปอีกป่ะไม่ต้องให้คนไปจับเอาเองเดี๋ยวเลขมันจะเยอะ
ครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ติดตามไปเรื่อยๆอาจจะมีโค้งสุดท้ายมาสรุปเลขกันว่าอะไรยังไงนะคะ ลูกแรก2ลูกแรก2ลูก2ลูกแรก2ลูก2 8นะคะต่อมาลูกที่3ค่ะเพชรก้าองค์ชัยชิงเอี๊ยะเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นองค์เทพเจ้าของโชคลาภเหมือนกันนะคะ16 กันยายน 2567 ออกเลขอะไรลูก ลูกสุดท้ายแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลูกสุดท้ายแล้วหมุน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 ให้เพชรก้านำโชคกันรวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน3ตัวแตกไปด้วยกันนะลูกนะ เพชรก้าโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนในลูกที่หนูให้โชคลาภผู้คนนะให้พี่เดชรวยเป็น10 ล้านให้พี่เดชทอฝันรวยเป็น10 ล้าน100 ล้านให้ลูกเพชรรวยกันทั่วหน้านะลูกนะเพชรก้าเป็นบริวารพี่ทอฝันเพชรก้าต้องเชื่อทอฝันออกมางวดนี้เราจะรวยไปด้วยกัน3ตัวแตกลูกสุดท้ายค่ะหูออกมาอย่างรวดเร็ว
เอาล่ะครับ
ออกมาอย่างรวดเร็ว
เอาล่ะครับ
นะ
ลูกที่สาม
ไปเสี่ยงเอาเองนะ
ลูกที่สามออกมาแล้วนะครับลูกที่สาม
อันนี้คือ เราจะเรียงยังไง
เดี๋ยวก็เรียงตามปกตินั่นแหละ
เอาขึ้นมาไว้ข้างบนไหม
ได้
หรือจะอย่างนี้2 8แล้วก็
ก็เรียงขึ้นมาเลยก็ได้เขาจะได้แคปทัน
อ่ะ ยังไง ก็จะได้แคป
ใช่
ก็เป็น
ใช่นั่นแหละถูกแล้ว
2 8
แล้วก็จุดจุดจุด
แล้วก็จุดจุดจุดโอเคอันนี้นะลูกแรกลูก2แล้วก็ลูก3
ใช่ ครับที่สามก็คือเลขนี้นะครับ ปึ๊บนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเอาละแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เอาละนะครับลูกแรกได้เลขนี้นะครับ ลูกที่สองได้เลขนี้ และลูกที่สามได้เลขนี้นะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับเลขเหมือนเลขคล้ายเลขอะไรนะครับสวัสดี 1,800 ท่านนะครับ เลขเหมือนเลขคล้ายเป็นเลขอะไรนะครับ
หาเลข0เป็นเลข6เลข9เพราะฉะนั้นน้องหมายถึงตัวนี้ค่ะมาตรงนี้เลยจบคลิปไว ตรงนี้ไม่ต้องดูเลขงวดจบแค่นี้ค่ะ
ครับผมเอาละครับ
แม่นก็แม่นไม่แม่นก็ไม่แม่นขอให้มีโชคมีลาภ
ครับนี่คือแนวทางนะครับเพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับเพจที่เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับหมุนได้ 280 นะครับแล้วก็ทอฝันก็ตีความให้ตามนี้นะครับ
280 286 289และ586 589จับคู่สลับไปมาเปลี่ยน2เป็น5เปลี่ยน0เป็น6หรือเป็น9เติมหางเลข6เติมหางเลข0 เติมหางเลข0เป็น6เป็น9ด้วยก็ซื้อก็นี่ไงถ้าเราตีความก็ซื้อ20
ครับ ใช่แล้ว
80 82 80หรือไม่ก็ถ้าเป็นแถวตรงนี้ใช่ไหมก็ซื้อ82
ครับ
86 89ชอฝันชอบมากเพราะว่างวดที่แล้วอากงเง็กซินฮ่องเต้ให้
ครับ ครับ
889แล้วมีออกยังไม่ออกจำได้ไหมคะ
ครับ
ก็ให้ระวังออก86ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถจับคู่ได้นะคะ58
ครับ
86 8 86 89หรือไม่ก็9559 56 556แค่ตรงนี้แค่นี้ก็เยอะแล้วไม่ต้องไปดูเลขงวด
ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะนะคะขอมีโชคมีลาภอันนี้คือปิงปองอ่ะจับหน้าน้องด้วยอันนี้จับไม่ถนัดเลยว่า3ลูกอ่ะ
ครับ ครับ ครับถ้าใครจะไปซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าใครจะไปซื้อลอตเตอรี่2ตัวนะครับก็ดูไปเลยครับ2882 8008นะ8986นะครับ58แค่นี้เอง
ซื้อแค่นี้ก็เยอะแล้วหรือไม่ก็ 3ตัวแตก280ออกไปเลยเผื่ออาจจะเป็น3ตัวล่าง3ตัวบน
แค่นี้เอง นะครับ
ไปจับคู่สลับกันเองไม่มีเลขงวดดีมากเลยเนาะไม่งั้นก็จะเขียนเยอะมากเลยพี่จะไม่ดูเลขงวดเด็ดขาดว่าหนูให้อะไรไว้
ครับ
ถ้าหนูให้ก็ให้ถ้าหนูไม่ให้ก็ไม่ให้งวดหน้าหมุนใหม่
ครับผม
นะลูกนะพี่สงสารคนยากคนจนคนไม่มีทุนซื้อหวยเยอะหลายตัวให้แค่นี้พอนะฮะแค่นี้พอ ทิกก็คือทอฝันยังชอบ8 8ยังคงไว้หรือใครจะเปลี่ยนเป็น3แล้วแต่ถ้าไม่กลัวเลขเยอะก็เปลี่ยนเป็น3เอาถ้ามาเราเปลี่ยน2เป็น5 8เป็น3 6 6เป็น 0เป็น6 0เป็น4มันก็จะเยอะไปหมดเนาะ
ครับ
เชื่อทอฝัน0ไม่เป็น4ค่ะ0งวดนี้จะเป็น6เป็น9เพราะว่าทอฝันชอบ6ชอบ9 6กับ9มาทั้งปี6หรือ9มาทั้งปีเพราะฉะนั้น286 289 280 586 589 ตามนี้นะแผงเอาเอง
ผมให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
โอเคค่ะรวยค่ะแคปไปเลยค่ะแคปไปเลยค่ะ แล้วมา
ทุกคนโชคดีโชคดีนะครับ
จบตรงนี้ค่ะจบตรงเลขปิงปอง โอเคนะแบบใหม่น่าจะ work นะ มาถ่ายหน้าทองฝันกับพี่เดย์ปิดกันตรงนี้เป็นไงบ้างวิธีนี้
ดีครับดีครับดีครับอย่างนี้แหละครับอย่างนี้แหละครับเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้ซื้อลอตเตอรี่ในจำนวนน้อยแล้วก็มีโอกาสถูกลอตเตอรี่นะครับเยอะขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว จริงๆทางที่ดีอ่ะควรจะต้องเป็น280 28อะไรออกมาเลยเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะลองบอกน้องเพชรก้าว่าไม่ดูเลขงวดเราก็เลยไม่หมุน2ตัวถ้าหมุน2ตัวทีไรน้องเพชรก้าไปดูเลขงวด
ครับ ครับ
ตลอดเลยแล้วก็เลยเปลี่ยนมัน5ปีแล้วมันงวดที่125จริงๆเราไม่ต้องเนี่ยเราไม่อยากนับเลขงวดใดๆแล้ว
ครับ ครับ
นะคะก็ แต่ว่าเราก็เลยกันว่าให้เลข2เป็นเลข5เลข0เติมหางเป็นเลข 6นะคะขนาดอากงเง็กซินฮ่องเต้ท่านยังให้666จำได้ไหม
ครับ ครับ
6606ท่านยังตัดหางเลข6ตรงกลางเป็นเลข0 เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
666 นี่ตามนี้แคปไปเลยค่ะขอให้ร่ำรวย
ครับ ให้ร่ำรวยนะครับให้โชคดีในวันที่16กันยายนนี้นะครับ
ถูกหวย นี่ครั้งแรกที่เขียนแนวตั้งและ CMC ของอากงทั้งสองท่านอากงชัยชินเอียะกับอากงเง็กซินฮ่องเต้เดี๋ยวทอผันกับปรึกษากับเบื้องบนปรึกษากับพี่เดย์ก่อนว่าเราจะยังไงดีเราจะมีไหมหรือจบแค่นี้เลย
ครับ ครับ
นะหรือจบแค่นี้เลยนะคะคอมเมนต์มาก็ได้ว่าควรจะไปหาอากงชัยชินเอียะหรือจะไปหาอากงเง็กซินฮ่องเต้อีกไหมหรือจบแค่นี้เลย
ครับ ครับ
ถ้าไปหาอีกมันก็จะได้อีก3ชุดอีกหลายชุดเลยนะคะแล้วแต่ละกันเนาะ
ครับผม
พิมพ์คอมเมนต์ไม่ได้เลยว่าอยากจะให้เราไปเขย่า CMC อีกไหมหรือแค่นี้พอแล้วนะคะพิมพ์มาได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปลง
ครับโชคดีครับ
YouTube ด้วย โชคดีนะคะรวยรวยรวย3ตัวแตกนะคะ3ตัวแตกอ่ะแพนไปที่ปิงปองเลยค่ะจบค่ะ